Mariza Wellness Clinic ภายใต้บริษัท สลิมเวลเนส เอเชีย จำกัด บริหารงานโดยคุณปุณณภา เตชะโรจน์กุล ประธานกรรมการบริหาร และเนื่องในโอกาสครบรอบ 7 ปีของ Mariza Wellness Clinic ได้จัดงานเฉลิมฉลองภายใต้ชื่องาน Seven Wonder Seven Anniversary of Mariza Wellness Clinic ไปเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โดยภายในงานได้รับเกียรติจากดาราศิลปินชื่อดัง มาร่วมฉลองครบรอบ 7 ปี Mariza Wellness Clinic อาทิ ZeePruk NuNew ชวลิน ไบร์ทนรภัทร และโบ๊ทธารา
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 นะคะ ก็มีนวัตกรรมมากมายนะคะ ที่เรานำมาตอบแทนแล้วก็มอบให้กับลูกค้าที่น่ารักนะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ค่ะ Seven Wonder Seven Anniversary นะคะ of Mariza Clinic ค่ะ เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันมหัศจรรย์ของทุกคนค่ะก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 ต้องมารอลุ้นนะคะว่าเรามีข่าวดีด้วย ให้น้องแบบอวยพรนิดนึงดีกว่านะคะ
ก็ อวยพรด้วยครับผมอวยพรแม่อ้อมดีใจรู้สึกรู้จักแม่อ้อมมานานมากๆแล้วก็โห
นี่น่าจะรู้จักกันตั้งแต่ปีแรกของมาริซ่า
หลายปีแล้วครับ ใช่
น้องมาเวทีคุณนุ่นวรนุชด้วย
โอ้โห
จำได้จำได้
อายุจำได้จำได้จำได้ครับผมก็ดีใจกับแม่อ้อมด้วยแล้วก็ทาง
จำได้ไหม
Mariza Clinic ด้วยนะครับผมก็
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนแบบ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่อ้อมเองหรือพนักงานทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ลูกค้าปังๆนะครับผม
ได้ค่ะน้องนุนิวอวยพรหน่อยลูก
ครับก็วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมยินดีกับแม่อ้อมแล้วก็ Mariza Wellness Clinic ครับก็ขอบคุณแม่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เชิญผมกับเฮียมาครับแล้วก็ขอให้
ค่ะ
Mariza Wellness Clinic อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยครับแล้วก็กิจการเฮงๆรวยเลย
<laughs>
ครับ
ปีที่ 8 นะคะเดี๋ยวเราเตรียมพบกับความ Infinity ของ Mariza Clinic นะคะแคมเปญดีๆแบบ Infinity แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็จะคว้านะคะ สายวายสุดฮอตนะคะ มาเป็น brand ambassador ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามีแคมเปญเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่แบบ Infinity ในปีที่ 8 ค่ะ ปีนี้ก็เราก็ต้องบอกว่า เป็นปีที่กลับมาทำงานกันเต็มปีได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โควิดไปนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับที่แบบดีแล้วก็ปังมากมาตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงตอนนี้
หนูหน้าใสกว่าเฮีย
เฮียหล่อกว่าหนู
ก็ดูแลขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็เวลาเราน้อยเราก็ต้องมีตัวช่วยเข้าคลินิกบ้างใช่แล้วก็ อย่างที่แม่อ้อมบอก ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว spoil แล้ว
เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
หลุดอีกแล้วอะ เดี๋ยวหลุดโอเค
พี่อ้อมเดี๋ยว
ครับ
น้องนิวดูแลผิวหน้ายังไงบ้างคะ
ได้ ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ก็ปีนี้ก็ปีที่ 7 แล้วค่ะ ยังไงฝากนะคะ ปีหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ แล้วก็ฝากมาทำข่าวให้กับ Mariza Clinic แล้วก็ Mariza Wellness Clinic ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ